อยู่เชียงใหม่ต้องอยู่นิมมานสิคะ ถึงจะเรียกว่าอยู่เชียงใหม่
ทำไมคอนโดใจกลางนิมมานถึงเป็นทำเลทองที่นักลงทุนสนใจมากที่สุดแถวนี้นะคะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว
แถว
คนทำงาน นักศึกษา คนเชียงใหม่สายชิลนี่แหละค่ะนิมมานเหมินค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องกันเลยบอกเลยนะคะ
มา
ว่าห้องนี้ค่อนข้างที่จะสวยเลยเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ
เครื่อง
ไม่ต้องซื้ออะไรมาเพิ่มแล้วค่ะทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ค่ะ
รวมอยู่ในราคาขายกันแล้ว แล้วทำเลแบบนี้นะคะ
แล้ว
อยู่เองก็ได้ปล่อยเช่าก็ดีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยค่ะ ห้องสไตล์ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
สามารถปล่อยเช่าได้ 15,000 บาทถึง 25,000 บาทเลย แล้วนิมมานโซนนี้นะคะ
แล้ว
ก็ถือว่าไม่วุ่นวายเลยค่ะ บรรยากาศดีมากใครอยากอยู่นิมมานแต่ไม่อยากวุ่นวายนะคะ
มาก
แนะนำเป็นคอนโดนี้เลยค่ะ มีคนบอกว่าบ้านที่ดีนะคะ
ค่ะ
ต้องไม่ได้ดูแค่ห้องนอนนะ ต้องดูบรรยากาศรอบตัวด้วยค่ะ สิ่งแวดล้อมดีบรรยากาศดีก็ทำให้เราไม่เหนื่อยนะคะ
ค่ะ
ได้พักผ่อนนิมมานานะคะ
เดิน
ให้คุณได้ทุกอย่างค่ะ ขนาดห้องนี้นะ 43.47 ตารางเมตรห้องนอน
หนึ่ง
1 ห้องน้ำมีโซนห้องนั่งเล่น facility เขาก็ดีนะคะ
ฟา
มีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสซาวน่า
สำหรับ
ใครนะคะ ที่ถามว่าเดอะนิมมานาอยู่ตรงไหนนะคะ อยู่ข้างๆโครงการประเสริฐแลนด์เลยค่ะ ซื้อห้องนี้ได้ทั้งไลฟ์สไตล์รายได้ความคุ้มค่าในอนาคต
ค่ะ